ของหนูนะคะ ไข่เจียวใส่น้ำตาลนะคะแอดย่านะลงคลิปแอดย่าอันอันนี้คลิปไว้แล้วย่าลงทีหลังนะหัวเราะนะคะพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวแอดย่าอันทำโปรไฟล์นะคะเนาะทำโปรไฟล์เมื่อกี้เป็นโปรไฟล์นี่นะคะ <laughs> แอดย่าจันหอมนะคะ เดี๋ยวลงรูปน้องก่อนอีกก่อนนะคะเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะน่ารักมากๆนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดอะ เราเห็นแล้วเราปลื้มนะคะเนาะ ปลื้มนะคะ แอดย่านะคะเนาะ ก็ดีใจเหลือเกินนะคะ ที่ได้เจอนะคะได้รู้จักนะคะสาวน้อยคนเก่งคนนี้นะคะ <laughs> ได้เป็น เอฟ ซี นะคะเนาะได้ติดตามนะคะ ดูน้องตลอดนะคะเนาะ โอ้ยเป็นอะไรดูแล้วมันมีความสุขอะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็น่ารักนะคะเนาะน่ารักมากๆ <laughs> น่ารักที่สุดอะ นี่แอดย่าจันหอมนะคะแนะนำตัวเองนะคะครอบครัวนะคะ พ่อแม่นะคะ <laughs> แอดย่าจันหอมลงลงอันนี้นะคะเนาะ ทำอันนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ แอดย่าจันหอมนะคะเชียงรายเดี๋ยวก่อนมีรูปอันนั้นมีไหนแอดย่าทำเพจนะคะเพจแอดย่านะคะพ่อพ่อแม่แม่เพจคนรักน้องต้นข้าวนะคะ รวมพลคนรักรวมพลังรักน้องต้นข้าวนะคะ เอฟ ซี น่ารักมากๆนะคะ ดีใจเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดย่าอ่านเด้อจ้า แอดย่าเป็นคนเชียงรายนะคะ ไหนล่ะคะเพลงชุดแรกน้องต้นข้าวค่ะผมว่าสิบล้านไม่อยู่นะคะล้านวิวใช่ไหม อ๋อ นะคะ เวลารักใครสักคนมันมีความสุขแบบนี้เอง <laughs> โอ้ย หัวเราะใส่พ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยนะคะ โอ้ยนะคะ <laughs> มันมีความสุขนะคะ <laughs> มันเป็นแบบนี้ <laughs> น่ารักอะเนาะ นะคะ มัน มันรู้สึกดีอะ รู้สึกมีความสุขจริงๆอะค่ะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ <laughs> มันรู้สึกมีความสุขจริงๆอะค่ะ มันดูไปแล้วก็ยิ้มไปเนาะ กำลังมีสมาชิกเจ็ดคนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ <laughs> เขาก็ให้อาย่าอัญเชิญคนใช่ไหมนะคะเนาะ <laughs> ยินดีบ้านใหม่น้องต้นข้าวนะคะ อะไรเอ่ย เขาบอกอันหน้าปกแอดย่าเปลี่ยนแล้วนี่เนาะ เขาให้บอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ เดี๋ยวก่อนลงเท่านี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี จ้านะคะ <laughs> อืม นี่แหละนะคะเนาะ แอดย่าเพิ่งสร้างกลุ่มนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ เราก็นะ เหมือนพ่อพ่อแม่แม่ว่านั่นแหละ <laughs> ค่ะ รักแบบไม่มีเงื่อนไข ใช่จ้ะจ้ะน้องต้นข้าวไปร้องเพลงค่ะ งานกาชาดค่ะ ผลไม้ทุเรียนลูกตั้งสามแสนค่ะ เพิ่งเคยเห็นที่ตลาดนะคะ ผมซื้อสองร้อยสามร้อยนี่เองนะคะ เอฟ ซี บอก <laughs> เพลงของน้องนะคะ ต้นข้าวนะคะ ทันเออะไรนะทาทันอะไรนะ หกสิบแปดเพลงสมัยก่อนค่ะ อ๋อ ค่ะ เทปขายดีแน่ๆใช่ไหมคะ จริงเหรอว่านั่นนะคะพ่อพ่อแม่แม่ไปไหน เห็นย่าน้องค่ะ ใช่ค่ะ คุณสมเกียรตินะคะ <laughs> คุณแจ๋วค่ะ สวัสดีค่ะแอดค่ะ อย่าเห็นบ้านของน้องแล้วดีใจน้องจังประสบผลสำเร็จ ทุกคนดีใจนะคะ มีใครบอกว่าจริงเหรอ ใช่สิคะนะคะ นี่แหละบ้านน้องนะคะ ไม่ใช่ได้ไงนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไม่ใช่ความฝันนะคะ นี่คือความจริงนะคะ <laughs> บ้านของเด็กอายุสิบสองนะคะ ซื้อให้คุณย่านะคะ เอฟ ซี <laughs> เออ <laughs> แอดย่าหัวเราะ เอ๊ะ แอดย่าเป็นอันเพื่อนของท่านแปรเขาไหมนะ หลายคนนะที่แอดย่าเป็นเพื่อนอยู่นะคะ <laughs> <laughs> นี่นะคะทุกท่านจ๋าแอดย่าเอาลงไปแล้วนะคะเนาะ นะคะให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เชิญพ่อพ่อแม่แม่นะคะเข้ากดมาในกลุ่มแอดย่านะคะแอดย่าไม่รู้เชิญใครนะคะ <laughs> มีมี เอฟ ซี เยอะอยู่ในเฟซนะคะแต่แอดย่าอันอันนี้ไม่ได้นะคะแอดย่าจำไม่ได้นะคะว่าเป็นใครมั่งจำได้แต่ท่านแปรจำได้แต่คนที่อยู่ในอันนี้เนาะอยู่ในในในที่เราเคยรู้จักกันนะคะ เอฟ ซี แอดย่ามาก่อนนะคะ เอฟ ซี แอดย่านะคะ ค่ะ แม่แม่พ่อพ่อน้องนะคะ รวมเข้ากลุ่มพลังรักนะคะเนาะ <laughs> ถ้าใครเห็นนะคะกลุ่มพลังรักน้องต้นข้าวนะคะ ใครเม้นไม่ดีนะคะแอดย่าบล็อกหมดเลยนะคะ <laughs> เม้นไม่ดีนะแอดย่าบล็อกแล้วค่ะ <laughs> แอดย่าไม่เอาไว้หรอกนะคะ <laughs> แอดย่าไปเห็นไม่เห็นบางที่นะคะอันเม้นไม่ดีนะคะแอดย่าอยากอันนี้ปะโทษนะคะว่าใดนะคะพ่อแม่ไปไหนมีแต่ย่าน้องอ้าวคุณสมเกียรตินะคะคุณสมเกียรติ โอ้แสดงว่าไม่ได้เป็น เอฟ ซี น้องตัวจริงนะเนี่ยเนาะคุณสมเกียรติไม่ได้เป็น เอฟ ซี น้องใช่ไหมเอ่ยหรือว่าไงคะเป็น เอฟ ซี คุณน้องหรือเปล่าคะคุณสมเกียรติพ่อแม่ไปไหนเห็นแต่ย่านะคะเมื่อวานออกรายการนะคะนายห้างซองเดอร์เขาสัมภาษณ์น้องอยู่นะคะคุณสมเกียรติจ๋านะคะใส่หน้าจริงด้วยเด้อนะคะเหมือนคุณณรงค์นะคะ เอฟ ซี นะใส่คำว่าแก้ไขเด้อค่ะคุณแจ๋วนะคะสวัสดีค่ะแอดย่านะคะเห็นอัน บ้านดีใจกับน้องจังเลยค่ะประสบผลสำเร็จนะคะ นะคะย่านะบ้านน้องค่ะมีสระว่ายน้ำด้วยหรือเปล่านะคะน่าจะมีนะคะทำไม่ยากสระว่ายน้ำนะคะที่ดินพอนะคะจ้างเขาทำไม่แพงนะคะ